วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ PJ จอมขวัญกับ FT โทโทโร่นะครับ นั่นนะครับ เสียงกวนประสาทของเขานะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนให้เล่น sniper หรือ Barrett โหดนั่นเอง
จะลอง ไม่ลอง
นะครับ
นี่ไงตรงนี้ก็คือว่าฉันจะ
อย่าไปยืนเฉยๆนะครับ เล่น Barrett ถ้างั้นมันจะโดนสวนได้นะ
จุด จุด อยู่ไหนเนี่ยเราจะมาแบทเทิลกัน
สับปืนแบบนี้นะครับ Barrett นะครับ ถ้ามี ice wall ก็ยิงไปมั่วๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับ มันมีโอกาสยิงโดนสูงนะครับ แตกครับ <laughs> ผมแน่แตก ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะโผล่มาอุ้ยอ่ะ พยายามยิงเปลี่ยนปืนอย่างนี้นะครับ เฮ้ย กดไม่ติด อุ้ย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 
อยู่ไหนเนี่ย
อู้กดไม่ติดอะครับ ก็เอ้ย ใครโดนยิงอะครับ พี่จีโจขันหรือเปล่า
โทโร่ไป ไม่โทโร่โดน
ถ้าใช้ sniper พยายามอย่าไปสับมันนะครับ นี่ครับ ถ้าสับแบบนี้มันจะมีโอกาสโดนยิงได้สูง
ไม่โทโร่ตาย
ระยะใกล้ผมแนะนำว่าอย่าใช้ sniper เลยดีกว่า นอกจากใช้ sniper สองปืน
ก็จะแพ้
เดี๋ยวจะไปลองใช้ sniper สองปืนให้ดูนะครับ ผม
น่าจะได้นะ
ก็มาถึงเรื่อง sniper สองปืนเนาะ เอา อยู่ดีๆก็แจก อาจมีเสียงรบกวนคำเตือนอาจมีเสียงรบกวนเพราะอยู่ที่โรงเรียน นั่น วิธียิงนะ ถ้ามีสองปืนสับได้อะไรช่างมันเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ สับอะไรได้ก็ช่างมันเลยนะ เลือดจะศพจอมขวัญ ถ้าเล่น sniper สองปืนก็สับมั่วอย่างบ้าคลั่งไปเลยนะ ถ้าอยู่ไกลก็เล็งหน่อยก็ได้นะครับ สับไม่โดนครับ อุ้ยโดนยิงครับ ต่อไปนะครับอย่าลืมบอกไปนะครับว่าวันนี้จะมา เล่นคาตานะนะครับเพื่อเก็บขั้นนะครับของฮายาโตะครั้งสองนะครับ เก็บขั้นฮายาโตะครับเพื่อเก็บขั้นฮายาโตะโหสู้ไม่ได้เลยอะ แบบนี้ไม่ใช่ปืนสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เอาแตก เอาแตกเอาแตก
อุ้ยโทษค่ะ
ต่อไปนะครับ ก็จะมาสอน
ดีนะไหม
ต่อไปนะครับก็จะมาสอนการวางไอ้มอรัวๆนะครับ มาใกล้แบบนี้ครับคาตานะครับคาตานะครับ หัวแตกครับหนึ่งคิวครับ วิ่งมาตรงๆครับจะรอด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบังไอ้บอลไม่ทันครับผม แตกไปแล้วครับ
อืมยัง
ก็จะมาเก็บคันต่อเลย
ไม่
อาจารย์มาหรือยัง
ยังไม่มีใครมา
อาจารย์ อาจารย์มาหรือยัง
ยัง
ยัง
อ้าวแต่ว่า
อาจารย์ยังไม่ถึงเลย
ไหนเห็นอาจารย์บอกว่านัด4 โมง
กี่โมง อ้าวกี่โมงอาจารย์
4 โมงกว่าแล้วเนี่ย
อาจจะแบบ4 โมงครึ่งก็ได้
จับกิว
วิชาเลือกอะไรอ่ะมาในวิชาเลือกอะไร
อืมอิเล็กโทร
อืมเขาอยู่เอาคอมพิวเตอร์
หัวแตก หยุดการบันทึกดีกว่า